เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าโครนาจาก Soul Eater กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
Guys, look!
เกมที่เรารัก เย่ก็อย่างที่เราเกริ่นไปต้นคลิปนะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้า ก็จะเป็นน้องโครนานะ หรือว่าในเกมชื่อว่า Demon Sword นั่นเองนะ ก็มาจากอนิเมะที่เรารักอย่าง Soul Eater นั่นเองนะตบมือ ก็ไม่ต้องสืบหรอกนะ ถ้ามาจากเรื่องนี้กูอวยหมด <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยลงคลิปตัวออย2คลิปติดนะโดย stat ที่เรามีเนี่ยก็เป็นเลเวลตอนอยู่ที่ 30 เนาะมีค่า category leader เป็น Fantastic Warrior นั่นเองนะ ก็จะบวก damage เป็น 95% วางสูงสุดได้ที่ 4 ตัว มีค่า Modify เป็น 100 ทุกช่อง เป็นตัวละครธาตุสีม่วงนะ หรือว่า Purple นั่นเองเนาะ แล้วก็มี Passive ติดตัวเป็น Resist นั่นเองนะ ก็คือจะต้านสถานะทุกอย่างนั่นเอง แล้วก็เป็นตัวละครระดับ Secret นะ สามารถหาได้จาก Soul Banner นะ ตอนนี้หาได้แค่ที่เดียวนะ คือ Soul Banner นั่นเองนะ นี่ก็คือตรงนี้เลยนะ ก็คือตรงที่มีไอเซนยืนอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันชื่อว่า Demon Sword นะ ก็จะเป็นตัว 0.5% แทน LR นั่นเองนะ ก็แหละสำหรับการเกริ่นก็ประมาณนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเราไปในเกมเลยละกันนะ ว่าเจ้าโคน่าเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันละกันนะว่าสำหรับเจ้าน้องโครน่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยละกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับเจ้าโมเดลของโคโรนาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถามว่ามันมีความ 3D ไหมมันก็มีแหละแต่มันมีน้อยนะอ่ะกูพูดใหม่ดีกว่ามันไม่มีเลยนะ ถ้าไม่นับเรื่องของดาบเนาะแต่อย่างว่าแหละคือในเรื่องพี่แกเสื้อมันก็เรียบๆอยู่แล้วนะ ไม่ต้องอะไร 3D กับมันก็ได้เนาะจริงไปเล่นน้องมากะกูดีกว่านะ ก็โดยรวมเรื่องของโมเดลโคโรนาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนตัวถือว่าทำออกมาได้ดีเนาะเรื่องของดาบเอยอะไรเอยก็ถือว่าดีนะ แต่เสียดายนะ คือมันไม่มีไอตัวที่เหมือนผีเกาะตรงไหล่นะ แต่ยังว่าแหละมันแปลงร่างเป็นดาบไปแล้วนะ คือมันจะมาเกาะไหล่ได้ยังไงนะอันนั้นนะคือประเด็นนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับโมเดลนะ ถือว่าทำออกมาได้ดีเนาะสำหรับตัวอวย ไม่ดีต้องเรียกว่าตัวละครในอนิเมะที่อวยดีกว่านะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะก็สำหรับค่าวางก็อยู่ที่ 3,000 นะ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแพงเลยนะ แม่งคิดดูว่าแพงกว่าซงจินอูอีกนะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ ก็โอเคนะสำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,060 นะระยะก็อยู่ที่ 60 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 6 วิ วางขั้นแรกก็ตีไปแบบ Circle ตีพื้นถึงจะไม่ตีแอร์ แล้วก็มี passive เป็น Resist นั่นเองนะ ไหนดูการโจมตีหน่อยสิ ก็เป็นการเสกเลือดดำเนาะ โยนเลือดดำใส่มอนนะ แล้วก็จะมีหนามขึ้นมาเนาะ ซึ่งจะบอกไว้ก่อนนะว่าโครนาเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้เลือดดำนะ เพราะว่าปกติเนี่ยตัวละครอื่นมันจะเป็นเลือดสีแดงเนาะ เลือดดำนี่ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะ นี่ประมาณนี้ก็จะเป็นการโยนเลือดออกไปเนาะ แล้วก็จะเสกหนามขึ้นมานั่นเองนะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นอนิเมะที่อวยแต่อาจจะให้ข้อมูลแบบเต็มที่ไม่ได้ เพราะว่ากูดูมานานแล้วนะ เรื่องมันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะ ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะ คือโครนาเนี่ยต้องเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยนะ เพราะมึงคิดดูอะมากะถึงกับแบบ ต้องให้โซอะแปลงร่างเป็นเลือดดำเพื่อให้ตัวเองสู้กับโครนาได้เลยนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวอัพต่อเลย ครับโอเคนะ ข้อต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Failless Scream Resonance นะ ก็จะเป็นแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 18,135 นะ แล้วก็บวกระยะไปอีกหนึ่ง ใช้ค่าอัพไปที่ประมาณ 6,000 นะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลย น่าจะเป็นการใช้ดาบของพี่แกเนาะ แล้วก็กรีดออกมานะ ดูจากท่าเหมือนจะไม่ใช่ แต่มันก็ใช่แหละนี่เห็นปะ ล้มเลย ก็คือดาบพี่แกมันค่อนข้างที่จะเก่งเลยเว้ย กรีดเลย เพราะว่าพลังอานุภาพแม่งโคตรทำลายล้างจักรวาลอะ ปุ๊บ แล้วก็ล้มนะ พุ่งไป ล้มแล้วก็ดาบกรีดเลย ก็คือตรงปากตรงที่อยู่ตรงดาบอะนะ แต่เสียดายนะที่ sound effect มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ประมาณนี้ ถามว่าดีไหม ก็ดีแหละ แอนิเมชันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่แบบมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่อ่ะ คือแบบ มันเป็น หนึ่งในตัวที่ถือว่าอวยไหมก็ไม่แน่ใจว่ะ กู อวยมากะมากกว่านะ ประมาณนี้ แต่มันเคยทำให้มากะกูล้มได้เลยนะเว้ย คือมันต้องเก่งดิ อะไรที่น้องเรื่องอย่างเงี้ย ช่างแม่งเหอะ ท่านี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย โอเคนะ ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Bloody Slicer นะ ก็จะตีเป็นแบบโคน ก็จะบวก damage เป็น 36,270 นะ บวกระยะไปอีก 2 ใช้ค่าอัพที่ประมาณ 15,000 นะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลย ก็จะกลายเป็นเคลียวนะ เอ้า Blood Slicer ทำไมมันถึงไม่เป็นเคียวอ่ะ อ๋อก็เหมือนกับท่าแรกนะ แต่คราวนี้โยนเป็น3ทาง แต่ว่าตีแค่ฮิตเดียว โอ้ ไม่เท่เลยท่านี้ Blood Slicer อะไร นึกว่าจะเปลี่ยนดาบให้กลายเป็นเคียวซะอีก ก็อัพต่อแล้วกันท่านี้ไม่เท่นะ อ้าว อัพตันแล้ว เฮ้ย ทำไมทำโคน่าไม่เจ๋งเลยอ่ะ โคน่าเป็นหนึ่งในตัวละครในเรื่องที่แม่งโคตร OP เลยนะเว้ย แต่มึงทำกับพี่แกอย่างเงี้ย เอ้ย รอก่อน รออีโวก่อนละ อีโวก่อน ซึ่ง damage อัพตันของเจ้าโครน่านะจะอยู่ที่ประมาณ 3,360 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 80 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 6 วิ อัพตันก็จะเป็นแบบโคนตีพื้นเดี๋ยวไม่ตีแอร์แล้วก็มี passive เป็น resist นั่นเองนะก็อย่างเรา buff เลยละกันเนาะก็โอเคนะพอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 247,540 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 97 ส่วน SPA ก็ 6 วิเท่าเดิมนะก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าโคน่านะยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราไปอีโวกันเลยละกันเนาะว่าพี่แกจะสร้างความประทับใจให้เราได้ไหมนะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้าโครน่าเนี่ยหลังจากที่เราทำการอีโวขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องแกจะสร้างความประทับใจให้กูได้ไหมนะก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยละกันนะก็โอเคนะสำหรับเรื่องของโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จริงๆโมเดลมันก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแต่จริงๆมันต้องมีออร่าแบบนี้เว้ย นี่อ้าว ไอ้ห่ามันต้องมีออร่าดิ คือแบบ ช่างมันเถอะจริงๆมันก็ต้องมีออร่าแบบเมื่อกี้แหละแต่ว่า มัน bug อ่ะ มัน bug นะ ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันเนาะแต่ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะโดยรวมโมเดลเหมือนเดิมนะก็เดี๋ยวรับรู้เรื่องของท่าโจมตีกันต่อแล้วกันเนาะก็โอเคนะสำหรับค่าวางก็อยู่ที่ 3,000 เท่าเดิมเลยนะก็เดี๋ยววางกันเลย เฮ้ยแกเปลี่ยนการโจมตีตั้งแต่ท่าแรกเอาแล้วเอาแล้วซึ่ง damage ต้นนะจะอยู่ที่ประมาณ 28,110 นะระยะอยู่ที่ 50 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 6 วิวางขั้นแรกก็ตีแบบ Full AOE ตีพื้นเดี๋ยวไม่ตีแอร์แล้วก็มี passive เป็น Resist เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็หลังจากที่ทำการ Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีวงเล็บท้ายชื่อเป็น Ragnarok นั่นเองนะวางสูงสุดได้ที่ 4 ตัวเหมือนเดิมนะแล้วก็มีค่า Category Leader เป็น Frantic Warrior ก็จะบวก damage ไป 120% นั่นเองนะไหนดูท่าหน่อยสิก็อันนี้น่าจะเป็นการให้ดาบ Screaming เนาะ นี่ ก็จะเป็นดาบกรีดนั่นแหละ แต่จริงๆปากมันควรขยับไปนะแบบปากให้มันใหญ่ๆเลยอะ ประมาณนี้อันนี้ดีนะนี่ดีอันนี้น่าจะเป็นโหมดเอาจริงนะนี่แล้วก็ออร่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ยี่โคตรเท่ชูดาบแล้วก็เป็นการกรีดเนาะจริงๆก็เป็นกรีดนั่นแหละ โอ้แต่ดีนะวางขั้นแรกแล้วเป็น Full AOE เลยนะ 20,000 แล้วก็ resist ด้วย ว้าวตี4ฮิตเลยนะถือว่าแจ๋วเลยนะอีกสักทีป่ะ1 2 3 4ประมาณนี้ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย โอเคนะข้อต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Screech Alpha นะก็จะตีไปแบบไลน์ก็จะบวก damage เป็น 39,022 นะบวกระยะไปอีก 16 ลบ SPA ไปอีก 1 นะก็จะตีเป็น 5 วิใช้ค่าอัพที่ประมาณ 7,800 นะก็เดี๋ยวอัพกันเลย ก็ตีแบบลายนะแล้วก็ตีแอร์แล้วเนาะ ไหนดูสิ ฮะ ก็จะเป็นการฟันคลื่นดาบออกไปเนาะ ฟันคลื่นความมืด มันมีท่านี้ด้วยเหรอ จำไม่เห็นได้เลย มีจริงเหรอ <laughs> จำไม่ได้อะมันมีท่านี้จริงอ่ะ อ๋อ อันนี้เคยเห็นอยู่เนี่ย ไอ้รูปมีด ไอ้รูปที่เป็นดาบลอยเคยเห็นอยู่ แต่ว่าไอ้รูปที่พอระเบิดแล้วกลายเป็นเหมือนฟักทองฮาโลวีนเนี่ยกูไม่คุ้นเลยอะ ว่า ทำ damage ประมาณ2ฮิตนะ เอ้ยแต่ทำท่าสวยดีนะท่านี้ damage 2 hit ดูแอนิเมชันหน่อย แอนิเมชันก็เป็นการตวัดดาบไปเฉยนะ แล้วทำไมเหมือนดาบหายด้วยวะ อ๋อ ดาบไม่ได้หาย มันแค่แบบ เหมือนจะเป็นมุมมองเนาะ ท่านี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ก็จะเป็นการฟันคลื่นดาบออกไปแล้วก็ระเบิดนั่นเองนะ กูไม่คุ้นท่านี้จริงๆว่ะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย โอเคนะ ขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Enchant Speed นะ ก็จะตีเป็นแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 78,045 บวกระยะไปอีก 5 บวก SPA ไปอีก 2 นะ ก็จะตีเป็น 7 วิ ใช้ค่าอัพที่ประมาณ 12,600 นะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลย อ่ะ ก็ตีเป็น Circle นะ เดี๋ยวดูสิ Enchant นะ โว้ ว้าว เอ้ย ทำไมกูไม่เห็นคุ้นท่านี้เลยวะ ฮัลโหล อันนี้อ้างอิงจากมังงะปะเนี่ย ทำไมไม่เห็นคุ้นเลยอ่ะ ในอนิเมะมีท่านี้เหรอวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่คุ้นจริงๆ What ไอ้ท่านี้ไม่คุ้นเลยอ่ะ ไอ้ท่าระเบิดแล้วก็มีอะไรพุ่งขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้นจริงๆ เดี๋ยวดูแอนิเมชันเหรอ อ่ะ ก็จะเป็นการหมุนตัวแล้วก็ฟันไปข้างหน้าเนาะ ไม่คุ้นจริงๆท่านี้ นี่กี่ฮิต ประมาณ3ฮิตเนาะ ก็เดี๋ยวขออัพต่อแล้วกันนะ เฮ้ย ทำไมไม่คุ้นเลยวะ อันนี้แฟนพันทางนะ ไม่ใช่แฟนพันแท้ <laughs> โอเค อัพตันแล้ว โดย damage อัพตันของเจ้าโครนาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 52,080 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 108 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยที่ 7 วิ อัพตันก็ตีเป็นแบบ Circle แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะ แล้วก็มี passive เป็น resist นั่นเองเนาะ เดี๋ยวลอง buff เลยแล้วกันนะ ก็โอเคนะ พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 677,820 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 131 นั่นเองนะ ส่วน SPA ก็เท่าเดิมเนาะ นั่นแหละสำหรับโครนาที่ EVO แล้วนะ ส่วนตัวคิดว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยนะ ดีกว่าขั้นแรกเยอะนะ อย่างน้อยมันเปลี่ยนท่าทุกท่าเลยนะ แต่ติดอย่างเดียวคือบางท่ากูไม่รู้จักเนี่ย คือกูไม่คุ้นตาเลยอะ่ะ มันอะไรอาจจะทำให้งงๆนิดนึงเนาะ แต่ก็นั่นแหละ ถือว่าทำออกมาได้แจ๋วมาก ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Crona นะ ถ้าคลิปนี้พูดอะไรเยอะหรือว่าอวยมันเยอะไปหน่อยก็ต้องขออภัยจริงๆเนาะแต่บอกไว้ก่อนนะจริงๆคลิปนี้จะลงแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่มันติดปัญหาแค่ว่าเน็ตมันล่ม เน็ตมันล่มแล้วมันลงอะไรไม่ได้เลยเนาะเลยโยกมาลงวันนี้แทนนะ ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าน้อง Crona นะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเนาะว่าจะเป็นตัวอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว bye เอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าเวลกูตอง6แล้วเลข lucky number ป่ะเนี่ย666เนี่ย